วัด โด ดี ดี จอ บะ กะ ลา ดม จอ จอ กะ วัด
2500
2,500 64
ให้
ใน
นักเรียน
นักเรียน
วาดภาพ
วาดภาพ
เกี่ยวกับ
เกี่ยวกับ
วัฏจักร
วัฏจักร
ชีวิต
ชีวิต
ของ พืชดอก
พืชดอก
ลง
ลง
ในสมุด
ในสมุด
และ
และ
นำ
นำ
ข้อความ
ข้อความ
ที่
ที่
กำหนด
กำหนด
ให้
ให้
เติม
เติม
ลงใน
ลงใน
ช่องว่าง
ช่องว่าง
ให้
ให้
สัมพันธ์
สัมพันธ์
กับ
กับ
ภาพ
ภาพ
หนึ่ง
หนึ่ง
เมล็ด
เมล็ด
สอง
สอง
เมล็ดงอก
เมล็ดงอก
สาม
สาม
ต้นกล้า
ต้นกล้า
สี่
สี่
ต้นไม้
ต้นไม้
เติบโต
เติบโต
เต็มที่
เต็มที่
แต่
แต่
ยัง
ยัง
ไม่มี
ไม่มี
ดอก
ดอก
เมื่อโต
เมื่อโต
เมื่อ
เมื่อ
โต
โต
เต็มที่
เต็มที่
จะ
จะ
เริ่ม
เริ่ม
ผลิ
ผลิ
ดอก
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 เจริญ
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 เติบโต
เติบโต
เป็นผล
เป็นผล
ในผล
ในผล
มี
มี
เมล็ด
เมล็ด